สวัสดีครับส่งงานล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับตัวนี้ เป็นรอก Jigging Master นะครับเป็น JM นะครับตัวนี้เป็น Limited pe5n นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะสภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับมาทีแรกมีจระบีเสริมสภาพเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ โดยรวมก็เดี๋ยวว่ากันเป็นจุดนะครับจุดแรกตัวแขนมือหมุนนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับหมุนเลื่อนดีนะครับตรงจุดนี้จุดต่อมาตัวเสาแกนมือหมุนนะครับอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับลูกปืนวันเวย์นะครับระบบการตีกลับก็ทำงานได้ปกติดีนะครับตัวนี้มี2ระบบนะครับเป็นระบบ docking นะครับจุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับทำงานได้ปกติดีนะครับสำหรับระบบการตีกลับนะครับส่วนตัวลูกปืนประคองเสาแกนมือหมุนนะครับลูกล่างลูกบนก็เป็นลูกปืนแท้นะครับลูกปืนอะไหล่ภายในเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นลูกปืนแท้ทุกลูกนะครับไหลลื่นดีนะครับลูกปืนประคอง แกนสปูลนะครับไหลลื่นดีนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับใส่น้ำมันให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวลูกปืนนะครับลูกปืนอะไหล่ภายในนะครับ ส่วนจุดต่อมาระบบชุดเฟืองขับนะเฟืองพิเนียนเฟืองไดนะครับมาที่แรกจะปีเสริมสภาพนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะตัวซี่ฟันเฟืองก็อยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับแข็งแรงมากนะครับเป็นเฟืองสแตนเลสทั้งเฟืองพีเนียนเฟืองไดนะครับแต่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับตัวนี้จะเป็นของไบโอนิกนะครับสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับ ส่วนตัวระบบเบรกเป็นเบรกคาร์บอนนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับเบรกไหลเนียนดีนะครับเบรกรุ่นนี้หนักมากนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยใส่จระบีสมูทแดกให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัวนี้ระบบสัญญาณเสียงเป็นระบบเสียงเขาควายนะครับจานเสียงอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับตัวคลิกเสียงเขาควายก็สมบูรณ์ดีนะครับ ดังมากนะครับรุ่นนี้นะครับ ตัวรอกสมบูรณ์ดีครับไม่มีร่องรอยนะครับไม่มีรอยน้ำคงน้ำกัดนะครับสมบูรณ์ดีทุกจุดนะครับ เรียบร้อยดีครับ ส่งงานครับ